เกษตรกรชาวสวนมะม่วงในตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนเข้าไปสำรวจต้นมะม่วงที่เริ่มทยอยแห้งตายครับส่วนลูกมะม่วงบนต้นก็ไม่สมบูรณ์อาจจะขายไม่ได้ราคาครับหลังจากประสบปัญหาภัยแล้งอากาศร้อนจัด ชาวสวนบอกว่าแม้ปีนี้ราคามะม่วงทุกสายพันธุ์จะสูงอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบถึงสามสิบ บาทแต่ก็ไม่มีผลผลิตขายครับ
เท่าที่ เป็นต้นมะม่วงมาปีนี้น้อยที่สุดค่ะค่ะ มันช่อช่อให้ช่อให้ดอกแต่ว่ามันทนความร้อนไม่ได้ ความร้อน อุณหภูมิสูงเกินค่ะ ก็ ลูก ลูกเล็กสลัดลูกหมดเลยค่ะ
นายพิสุทธิ์ดวงพิชัยเลขาธิการเลขากลุ่มผู้ปลูกมะม่วงแปลงใหญ่ตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนบอกว่าปีนี้ชาวสวนได้รับความเดือดร้อนนะครับจากผลผลิตที่ลดลงไปเกือบครึ่งและแม้มะม่วงจะได้ราคาดีแต่ต้นทุนก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเหมือนกันจึงอยากจะให้ภาครัฐหามาตรการช่วยเหลือระยะยาวหน่อย
กลุ่มเองเนี่ยผมว่า ตอนแรกคุยกันว่าถ้าเกิดในปีนี้ภัยแล้งยังคุกคามต่อเนื่องนะ ในปีต่อไปนะคงจะได้หวังกับทางรัฐบาลแล้วว่า จะขอรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยช่วยในการสนับสนุนลด ลดค่าไฟ ในช่วงที่เกษตรกรให้น้ำผลผลิตทางการเกษตร ช่วงตั้งแต่ มีนาเมษาพฤษภากรกฎา ก่อนเก็บเกี่ยว ภายในช่วง สี่ถึงห้า เดือนเนี่ย เพราะว่าเราต้องให้น้ำมันตลอดฮะถ้าไม่ให้น้ำนี่มันตายเลย
หลายปีที่ผ่านมากลุ่มผู้ปลูกมะม่วงประสบปัญหาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถส่งออกผลผลิตได้และตอนนั้นมะม่วงก็ราคาตกขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งถึงสาม บาทเท่านั้นส่วนปีที่ผ่านมาชาวสวนก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนผลผลิตเสียหายแล้วก็ราคาตกต่ำพอมาปีนี้ราคามะม่วงสูงขึ้นก็จริงแต่ไปเจอปัญหาภัยแล้งแบบนี้แหละครับอากาศร้อนจัด โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วผลผลิตมะม่วงในจังหวัดลำพูนครับ หกหมื่นแปดพัน ตัน แต่ว่าปีนี้กลุ่มผู้ปลูกมะม่วงแปลงใหญ่ตำบลศรีเตี้ยคาดว่าผลผลิตน่าจะลดลงกว่าครึ่งหนึ่งน่าจะเหลือสักประมาณ สามหมื่นสี่พัน ตันเท่านั้นครับ